สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับคลิปนี้มาตอบคอมเมนต์นะครับ FC ถามเข้ามานะครับว่า เรื่องของตัวประคองโซ่ราวลิ้นตัวบนนะครับมีคำถามถามเข้ามานะครับว่าตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านบนมันสึกหรอนะครับเขาบอกว่ามันสึกหรอทำไมมันสึกหรอ ฝั่งทางด้านบนนะครับคลิปนี้จะมาอธิบายมาเล่าให้พี่น้อง FC ได้ฟังนะครับจริงๆแล้วเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะหัวเราะนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าอย่าไปหัวเราะครับคนรู้ก็รู้คนไม่รู้เขาก็มีคนไม่รู้เขาก็อยากจะรู้นะครับเขาถึงถามเข้ามานะเอาละสำหรับคนที่รู้แล้วก็ ข้ามไปเลยก็ได้นะครับไม่ดูก็ไม่เป็นไรแต่คนที่ไม่รู้ที่เขาถามเข้ามานะครับว่าทำไมตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านบนนะครับมันถึงสึกหรอนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ก่อนเลยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าที่ตัวเครื่องยนต์ของเราไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับลักษณะตัว กดโซ่ราวลิ้นนะครับตัวกดโซ่ราวลิ้นนะครับหรือว่าตัวดันโซ่ราวลิ้นปรับตึงโซ่ราวลิ้นอัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะเป็นของเวฟของอะไรก็แล้วแต่นะครับจะอยู่ด้านบนเสมอนะครับพี่น้อง FC ในขณะที่ตัวกดโซ่ราวลิ้นมันอยู่ด้านบนถูกต้องไหม ทีนี้ไอโซ่ราวลิ้นของเรานะครับมันก็พาดมาเนี่ยจากห้องเครื่องพาดยาวมาอย่างเงี้ยนะครับ พอโซ่ราวลิ้นนะครับมันพาดยาวมา สิ่งที่อยู่ข้างในนะครับสิ่งที่อยู่ข้างในนั่นก็คือเรื่องของ ตัวประคองโซ่ราวลิ้นนะครับพี่น้องตัวประคองโซ่ราวลิ้นโดยปกติตัวประคองโซ่ราวลิ้นมันก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับมันอยู่ด้านบนแบบนี้แล้วโซ่มันจะอยู่มันจะทับโซ่ราวลิ้นอยู่นะครับพี่น้องนะในขณะที่ตัวประคองโซ่นะครับด้านบนเนี่ยนะครับมันกดโซ่ราวลิ้นอยู่นะครับมันวางพาดอยู่ด้านบนโซ่ราวลิ้นโซ่ราวลิ้นมันก็จะหมุนไปหมุนไปหมุนไปเรื่อยๆโดยมีน้ำมันนะครับมาเคลือบโซ่ราวลิ้นไว้นะครับโดยมีน้ำมันเครื่องมาเคลือบโซ่ราวลิ้นด้านบนไว้นะครับเคลือบทั้งเส้นนั่นแหละนะครับ ในขณะที่โซ่ราวลิ้นมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับในขณะที่โซ่ราวลิ้นมันเคลื่อนที่ไปตามรอบเครื่องแน่นอนครับโซ่ราวลิ้นมันต้องวิ่งเบียดตัว เขาเรียกว่าไม้ไอติมหรือว่าตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านบนอยู่แล้วนะครับในขณะที่เราเร่งเครื่องนะครับเครื่องยนต์มีการดึงรั้งนะครับเครื่องยนต์มีการดึงรั้งโซ่ราวลิ้นมันจะตึงยิ่งตึงเท่าไหร่นะครับโซ่ราวลิ้นก็จะมาเบียดไอตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านบนตัวนี้นะครับพี่น้องมันก็เลยทำให้ตัวดันโซ่ราวลิ้นข้างบนสึกมากกว่าด้านล่างนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวประคองโซ่ราวลิ้นคู่นี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆ อันนี้ให้สังเกตดูนะ อันนี้ตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านบนนะครับพี่น้อง FC นะครับอันนี้ตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านบนนะครับอันนี้ตัวด้านล่างเห็นไหมตัวด้านล่าง ยังไม่สึกหรอเลยนะครับยังไม่สึกหรอเลยก็ ยังใช้งานได้นะครับยังใช้งานได้เป็นปกติแหละนะครับตัวนี้นะครับพี่น้อง FC เห็นไหม นะมันจะสึกหรอด้านบนนะครับถ้าเราจะสังเกตดูดีๆมุมกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นนะ มันจะมีร่องรอยของความสึกหรออยู่นะครับพี่น้อง FC นะแต่ตัวประคองโซ่ราวลิ้นตัวนี้ได้เปลี่ยนออกก็เพราะว่ามันแตกนี่ไง นี่มันแตกตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับมันแตกนะครับ ในขณะที่ เครื่องยนต์ทำงานเห็นไหมโซ่ราวลิ้นด้านบนมันจะตึงพอโซ่ราวลิ้นด้านบนมันตึงมันก็ มันตึงมันก็จะมาเบียดท้องตรงนี้นะครับพอมันมาเบียดท้องตรงนี้นะครับถ้าตัวนี้มันยกตัวได้นะครับถ้าตัวนี้มันยกตัวได้นะครับการเสียดสีมันก็น้อยลงนะครับแต่ นะครับเราก็อย่าลืมไปนะครับว่านี่นะครับไอตัวกดโซ่ราวลิ้นตัวนี้มันกดลงไปอยู่นะครับมันกดหลังตรงนี้เห็นไหมเนี่ย นะครับมันกดหลังเนี่ยนะครับมันจะกดลงมากดตรง ข้างหลังนะครับข้างหลังของตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านบนหรือว่าไม้ไอติมด้านบนนะตัวกดโซ่มันก็จะกดลงไปนะครับ โซ่ตึงบวกตัวกดโซ่กดลงไปนะครับมันก็เลยทำให้ มันเสียดสีมากขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้อง FC มันเสียดสีกันมากขึ้นนะครับแต่ทีนี้ นะครับแต่ทีนี้ให้ฟังดีๆนะครับ พี่น้องถามเข้ามานะครับว่ามันสึกหรอเยอะสึกหรอลึกเลยนะครับเฉพาะตัวด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะครับมีข้อพิรุธอยู่อย่างหนึ่งว่าไอตัวกดโซ่ราวลิ้นของเราเนี่ย นะครับไอตัวกดโซ่ราวลิ้นของเราตัวนี้มันตึงมากเกินไปหรือเปล่าสปริงมันแข็งเกินไปหรือเปล่านะครับยิ่งสปริงแข็งเท่าไหร่มันยิ่งกดลงนะครับน้ำหนักที่กดลงนะครับน้ำหนักที่กดลงบนตัวประคองโซ่มันก็เยอะตามไปด้วยนะครับ ยิ่งน้ำหนักของตัวกดโซ่กดลงไปนะครับมันก็ยิ่งกดลงไปแบบนี้นะครับพอมันกดลงไปนะครับทีนี้มาบวกกันกับเวลาที่เราเร่งเครื่องแล้วโซ่ราวลิ้นมันตึงมันก็ยิ่งวิ่งเบียดกันนะครับพี่น้อง FC นะ ให้ไปสังเกตดูนะครับว่าหนึ่งละ โซ่ของเราตรงรุ่นหรือไม่นะครับคำว่าตรงรุ่นก็คือสั้นมันสั้นมันยาวเกินไปหรือเปล่าโซ่มันมีระยะฟรีระยะให้ตัวหรือเปล่า2นะครับไอตัวโซ่พวกนี้ด้านหลังของโซ่เนี่ยมันเป็นเหลี่ยมผิดปกติหรือเปล่านะครับมันคมผิดปกติไหมนะครับด้านหลังของโซ่นะครับพี่น้อง FC นะแล้วทีนี้นะครับก็อย่าลืมไปนะครับเรื่องที่ผมบอกไว้ก็คือเรื่องของตัวกดโซ่ราวลิ้นนะ ตัวกดโซ่ราวลิ้นนะครับหรือว่าตัวปรับตึงโซ่อัตโนมัติตัวนี้นะครับถ้าสปริงมันแข็งเกินไปนะครับหรือว่ามันยาวเกินไปมันผิดรุ่นนะครับ ถ้ามันยาวเกินไปมันผิดรุ่นทีนี้นะครับมันจะไม่มีระยะฟรีให้กับ กับชุดโซ่นะครับถ้ามันตึงเกินไปนะครับมันยาวเกินไปมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับดังนั้นเราต้องไปดูด้วยนะครับว่าโซ่ตัวกดโซ่ราวลิ้นนะครับ ของรถแต่ละรุ่นเนี่ย มันอาจจะสั้นอาจจะยาวไม่เท่ากันนะครับต้องไปดูนะครับว่าใส่ผิดรุ่นมาหรือเปล่านะครับ หรือบางทีแป้นตัวนี้หนาบางนะครับ แป้นหนาแป้นบางนะครับมันก็มีผลทำให้ตัวกดโซ่ราวลิ้นมันกดลงไปเยอะได้เหมือนกันนะครับรวมไปจนถึงไอตัวประคองโซ่ตัวนี้ หรือว่าไม้ไอติมตัวนี้นะครับ อย่าลืมว่าไม้ไอติมตัวนี้ถ้าเป็นของแท้นะครับผมจำไม่ได้นะว่ารถแต่ละรุ่นมันราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะแต่มันไม่ใช่หลัก10 บาทนะครับของแท้มันหลัก300 กว่าบาทขึ้นไปถึง600แล้วแต่รุ่นนะครับก็นะครับตัวนี้ก็มีส่วนนะครับว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นะครับตัวประคองโซ่ราวลิ้นนะครับมันสึกหรอลงอย่างรวดเร็วนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ให้พี่น้องไปทำการตรวจเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวประคองโซ่ราวลิ้นตัวนี้หรือว่าไม้ไอติมตัวนี้นะครับมันเป็นของเทียมหรือเปล่านะครับของเกรดต่ำหรือเปล่ารวมไปจนถึงนะครับไอตัวกดโซ่ราวลิ้นเนี่ยนะครับตัวปรับตึงโซ่ราวลิ้นมันยาวผิดรุ่นไหมสปริงมันแข็งเกินไปไหมนะครับถ้าสปริงมันแข็งเกินไปมันกดรั้งเกินไปหรือว่าอาจจะมีคนไปปรับตั้งให้มันตึงเกินไปนะครับอันนี้มันก็มีส่วนทำให้ตัวประคองโซ่มันสึกหรอเสียหายได้เช่นกันรวมไปจนถึงไปสังเกตดูหน่อยนะเรื่องของด้านหลังโซ่เนี่ยนะครับด้านหลังโซ่นะครับมันมีความผิดปกติตรงไหนหรือเปล่านะครับ มันเป็นสันมันเป็นอะไรนูนขึ้นมาแล้วมันทำให้มันไปกัดยาง ตัว ประคองโซ่ราวลิ้นไม้ไอติมหรือเปล่านะครับวันนี้ฝากไปพิจารณาด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำมันหล่อลื่นที่เข้ามาหล่อลื่นในห้องโซ่ราวลิ้นด้วยก็แล้วกันนะครับฝากตรวจเช็คนิดนึงว่าน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงฝาสูบเพียงพอหรือไม่นะครับตรงนี้ฝากพิจารณาไว้ด้วยนะครับเอาละในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากไปเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง FC ที่ถามเข้ามาครับสวัสดีครับ